ไก่อบน้ำผึ้งจ้า ลาบไก่แบบใต้จ้า ผักสด ยอดมะกอกจากสวนจ้า มาข้าวเหนียวหนึ่งห่อจ้า มากินด้วยกันค่ะทุกคนมา สวัสดีจ้า Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า กว่าจะได้กินข้าวนะจ้า มาถึงบ้านแล้วก็ดูลูกๆนะคะ ทุกคนมากินลาบไก่ค่ะ แล้วก็มีซื้อไก่มาด้วยหนึ่งตัวนะคะ ทุกคน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว 5 บาท เนี่ยจ้าซื้อมาสองถุงนะถุง 5 บาทนะคะ ร้านนี้เหมือนแบบแบนๆนะจ๊ะทุกคน <laughs> บางร้านก็จะเยอะมากนะจ๊ะ บางร้านก็จะนิดนึง ก็มีแคบหมูด้วยนะจ๊ะทุกคนเราก็จะกินนิดหน่อยนะจ๊ะโอเคแคบหมูนี่ถุง 30 บาท ข้าวเหนียวติดมือต้องเอาแบบมือจับตรงนี้ก่อนนะคะ ชิมลาบไก่ก่อนนะทุกคนจ๋าขออนุญาตใช้มือกินนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะลาบไก่ จะสั่งแล้วไม่ได้สั่งก็แวะตลาดนะจ๊ะทุกคน อืม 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 เพราะเรามียอดมะกอกนะคะ เลยต้องไปหา ลาบมากินนะคะ ก็เลยได้ลาบไก่แบบนี้นะคะ กินกับลาบเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ลาบปลาก็ได้นะ ลาบหมูยิ่งแซ่บนะคะ ทุกคน อืม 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 อืมกรอบมาก เป็นร้านอาหารเหนือนะคะ อันนี้ซื้อร้านใต้ แคบหมูซื้อร้านเหนือ เขาขายคู่กับน้ำพริกหนุ่มนะคะ แต่ขอซื้อแต่แคบหมู อืม อืม อร่อย ยอดมะกอกแซ่บมาก เมื่อกี้เผ็ดสำลักนะคะทุกคนกินกันแบบนี้นะคะข้าวเหนียวเขาเรียกคุยข้าวเหนียวจะคุยลงไปแล้วก็เรียกแบบนี้จ้ะทุกคนลาบไก่อืม อืม อืม อืมเปรี้ยวอร่อยมากผมว่ารสชาติอร่อยที่กับลาบแซ่บมากเลย อร่อย อร่อย จะกินเยอะ แล้วเนี่ย ต้นหอมนะ คำใหญ่ๆจ้ามา ลูกชายก็รอกินไก่นะคะ แม่กินลาบก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาอกไก่ให้ลูกนะคะทุกคน ขอกินลาบก่อน เปรี้ยวลูกเอาก่อน เปรี้ยว กินมือแซ่บจริงๆทุกคนใช้มือ ตัวข้าวเหนียวเลย ต้นหอม ไก่ทุกคน เราอบให้ลูกก่อนนะคะ โมเมนต์ครับ กินหนัง ให้ลูกครับทุกคน ลูกรอมากเลย กว่าคุณแม่จะกลับมานะคะลูกก็รอนะคะ มากินที่ทีละนิดก่อนนะคะนี่อบนี้นะให้ลูกอกไก่ให้ลูกโอเคสองหนุ่มนะคะสองหนุ่มกินตรงนี้ วันนี้เราก็จะกินโอ้โหทุกคนไก่เนี่ย ประมาณ2-3 วันก็ไม่หมดนะคะ อร่อยมาก มันกรอบแซ่บมาก นี่หิวนะทุกคนแต่ลองมากินที่บ้านกับลูกนะคะ อร่อย ครับผม แข็งต้องระวังเพราะว่าเราเข้ากันนะคะ มันได้ ครอบฟันซี่เล็กสองซี่ข้างล่าง 35,000ทุกคนนะ แซ่บ หมอข้ามเคี้ยวข้าวเหนียวนะทุกคนฉันกินตลอดเลย เริ่มมะกอกเลยนะ เปรี้ยว แข็ง แข็ง โอ้หมดแล้วลูกทุกคน ลูกฉันกินหมดแล้วค่ะ ไม่กินบ้าง อร่อย ไก่อบน้ำผึ้งนะคะก็จะหวานๆอร่อยเลยนะคะ จิ้ม อร่อย น้ำจิ้มมะขาม เจ้านี้ทำอร่อยมากนะคะ มีเจ้าเดียวนะที่ตลาดเขาตะโลนะคะ คุณลุงก็จะชอบกินนะคะ ไก่เจ้านี้ แซ่บมาก แซ่บ นี่คืออะไรของเขา จะดูหรือเปล่า ทุกคน มาจับกินกันจ้ะ ลูกชาย ชายก็กินไปทุกคน หิวแค่ไหนก็รอมากินที่บ้านลูก กินเยอะเหรอ เร็วจัง ลูกกินเยอะมากเลย อ้วกเลยนะ แซ่บ กินขานี้นะคะทุกคน ลาบเราพอแล้วนะทุกคน อิ่มแล้วนะ ชิ้นนิดนึงพอแล้วค่ะ ถึงแม่เก่า เก่า หนังสุด หนัง คิดถึงคุณลุงกับคุณแม่ของคุณลุง ดิฉันจะกินแต่เนื้อนะคะ อร่อยมากเลยนะ ลูกชาย โอ้โห อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน สองไม้สองมือ กินเถอะต่อไปนะจ๊ะ แซ่บ แซ่บมาก อร่อยมาก ทุกคน เลอะเทอะเลย ไม่เป็นไร ให้มันนิดหน่อยเลยไป กินจุกๆ กินจุกๆ มาม่ากินเยอะมาก อุ้ย อุ้ย เขากินเอา อิ่มอร่อยมากทุกคน หิวจะตาลายอยากกินยอดมะกอกกับลาบนะนี่ ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไว้กินพรุ่งนี้ได้อีกนะคะทุกคน เราก็กินให้หมดนะคะ คนเดียวเนาะ อันนี้ก็กินไปอีกวันหลัง โอ้ ลูกชายคุณแม่ยังนั่งอยู่ ทุกคน ลูกชายที่ฉันยังนั่งอยู่ เดี๋ยวไปดูกันทุกคน ไง ยังไม่อิ่มเหรอคะ ยังไม่อิ่มเหรอลูก โอ้โห เกลี้ยงจาน <laughs> ทุกคนจ๋า โอ้ ยังไม่อิ่ม โอเค โอเค เดี๋ยวมามีเอาให้อีกนะ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย ดูสิ เนี่ย พอแล้วนะครับ เดี๋ยวอ้วกครับ พรุ่งนี้กินใหม่นะลูกนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ แล้วก็แบบกินไก่ลงไปอีกนะ อันนี้ก็ครึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะเอาไว้พรุ่งนี้นะจ๊ะทุกคน ไปตลาด โอ้ ทุกคนเอ้ย ได้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ไปได้อันนี้ด้วยนะ นี่ทุกคนจ๋า เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยค่ะทุกคน กุ้ยช่ายเนาะ กุ้ยช่ายอะทุกคน นี่ทุกคนเป็นแบบนี้นะเนี่ย กุ้ยช่ายแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้ 36 บาทนะ ตกชิ้นละเท่าไหร่นะทุกคน ชิ้นละ 12 บาท นี่ค่ะดิฉันก็ซื้อได้กินพรุ่งนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ แล้วก็ยังได้ปลาทูที่ทอดแล้วอีกสองตัว แล้วก็ได้นี่นะทุกคนดู สามห่อ 100 นะ มันนะคะ เป็นมันทอดจะมีแบบหวานและเค็มนะคะ นี่หนึ่งถุงนะจ๊ะ แล้วก็ได้อะไรอีก ขนมนี่จ้ะ นี่ขนมแบบบ้านเรานะจ๊ะ แบบบ้านๆเนาะ นางเล็ดเนาะ แล้วก็อะไรนี่ ได้ข้าวเกรียบนี่ทุกคน ข้าวเกรียบแบบนี้อร่อยนะ กินกับส้มตำแซ่บนะจ๊ะ นี่ทุกคน นี่เคยกินไหมนี่ นี่แหละค่ะทุกคน ดิฉันอิ่มมาก โอเคจ้ะ วันนี้ก็มากินข้าวพูดคุยนิดนึงนะจ๊ะ ไปตลาด เขาเรียกว่าไปตลาดก็พายเซมาทุกทีอะจ้ะทุกคน ลาบกับใบมะกอกอร่อยมากค่ะ ทุกคนจ๋า กินข้าวกับลูกๆ โอ้โห อร่อยทุกวันเลย มันทำไมจะผอมพี่น้องเออ มันกินของอร่อยจ้า วันนี้ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคน หลับฝันดีจ้า